ตั้มวิชยะออกมาขอโทษเรื่องราวของหญิงออน บอกยังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะอยู่ในขั้นตอนกระบวนการ
เรื่องของคุณออนนะครับ ไม่ขอตอบอะไรมากนะคือตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนของกฎหมายแล้ว
มันเป็นเรื่องของกฎหมายอันนั้นปล่อยว่าไปเรื่องใครผิดถูกอันนั้นว่าไปครับ
นะครับผม
พร้อมแจงเรื่องคบซ้อนผมไม่ได้คบซ้อนเพียงแค่เลิกอาทิตย์เดียวผมมีใหม่เลยแค่นั้น
แสดงว่าคบซ้อนจริงเหรอคะคือต้องบอกอย่างนี้เลิกกันอาทิตย์เดียวอ่ะมีใหม่เลยมันไวไฟไง
ไปมีคนใหม่
ด้านแพรก็ออกมาโต้เมื่อ10 ปีก่อนผู้ชายบอกขอห่างกันสักพักเพื่อที่จะไปอยู่กับแม่แต่มารู้ไทม์ไลน์จากผู้หญิงคนนั้นการันตีว่าตั้มมีผู้หญิงอีกคนอย่างชัดเจน
รู้ทีหลังผ่านไปหลายเดือนเหมือนกันของการโพสต์ของผู้หญิง มันเลยทำให้เรารู้ตัวว่าไม่ใช่คนเดียวที่เขาคบ
และตั้มยังบอกอีกว่าขอให้เรื่องครั้งนี้อย่าลามไปถึงแม่ผมประจวบกับแม่ดวงดาวพูดถึงสะใภ้ครั้งแรกหลังเกิดเรื่องปัญหาใครให้ไปจัดการเองลั่นย่าไม่เกี่ยวจากกรณีหญิงออนภรรยาตั้มวิชยะที่ได้เปิดศึกกรณีผู้เป็นสาวสองพร้อมถามว่ารู้ไหมตูเป็นใคร
กูไม่ได้เป็นเพื่อนมึง เอามึงรู้ไหมกูเป็นใคร
ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายจนกลายเป็นประเด็นดังหลายคนก็เข้ามาถามแม่สามีอย่างดวงดาวถึงในไลฟ์แต่เธอก็ตอบเพียงสั้นๆว่าขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้ย่าแต่ปัญหาของใครก็ให้พวกเขาไปจัดการเอาเองย่าไม่เกี่ยวขอไลฟ์ขายของต่อดีกว่าทำเอาชาวเน็ตชื่นชมความเด็ดขาดนี้ยกให้เป็นแม่สามีตัวอย่างกันเลย
หลงผัวตัวเองยังไงก็ดีกว่าไปหลงผัวคนอื่นนะคะ
เรียกได้ว่าดวงดาวเธอแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ควรเอาเธอไปเอี่ยวด้วยขออยู่สงบสงบต่อไปพูดแล้วภาพดวงดาวในวัย 73 ปีก็ขึ้นมาทันทีเธอยังคงความสดใสและแข็งแรงมากถ้าไม่บอกว่าอายุขึ้นเลข 7 แล้วก็จะคิดว่า 50 ต้นๆนะคะเนี่ยยิ่งตอนอยู่กับหลานสาวก็ยิ่งอ่อนโยนมากในทุกๆวันน้องมีย่าจะเข้ามาให้คุณย่าถักผมเปียให้ด้านคุณย่าก็บ่นไปถักเปียไปก็น่ารักกันมากเลยล่ะค่ะ
หลานสาวมาบอกให้คุณย่าถักเปียให้หน่อย เป็นเกียรติกับชีวิตมากเลยได้ถักเปียให้หลานเนี่ย
ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่มีย่าก็มักจะมาเล่นกับคุณย่าบ่อยๆเป็นเพื่อนเล่นให้คนแก่ได้หายเหงาก็ว่าได้เพราะเวลามีย่าจะขึ้นรถกลับบ้านทีไรคุณย่าเขาก็จะเสียดายและล่ำลากันไม่หยุดเลยทีเดียว
เธอคือสิ่งสำคัญที่สุด เธอคือลมหายใจของฉัน
ย่าหลานผูกพันกันมากห่วงกันเป็นที่สุดหลักฐานคือตอนที่มีย่าไม่สบายจนเข้าโรงพยาบาลคุณย่าก็ตามไปดูแลไม่ห่างเฝ้าตลอดทั้งวันเลยเห็นแล้วก็อบอุ่นหัวใจจริงๆและในตอนนี้ดวงดาวในบท TikToker ก็กำลังเป็นที่สนใจมากเพราะเธอมักจะออกมารีวิวอาหารที่ทำเองในแต่ละวันให้แฟนคลับได้ดูบอกเลยว่าอาหารหน้าตาน่าทานบวกกับน้ำเสียงใจดีนั้นทำเอาคนดูสบายใจอย่างบอกไม่ถูกจนต้องตามดูเธอคนนี้ทุกวันเลยค่ะ
ไม่เคยเบื่อหน่ายกับการกินข้าวเลยคือมันอร่อยตลอดทุกวันทุกมื้อ
และถ้าถามว่าใครเป็นคนถ่ายคลิปให้เธอนั้น เธอก็เอ่ยปากเลยว่าตากล้องส่วนตัวคือคนนี้ แถมยังช่วยกดหัวใจให้ย่าทุกไลฟ์ด้วย
เวลาที่ย่าขึ้นไลฟ์เนี่ยย่ามีผู้ช่วยกดหัวใจให้ย่านะคือคนนี้ นี่
เรียกได้ว่าคุณย่าดวงดาวกับอาพลากรเขาเป็นรักแท้อีกคู่หนึ่งในวงการก็ว่าได้เพราะทั้งสองครองรักและดูแลกันมาเกือบ 40 ปีแล้วรักไม่จางอีกด้วย ยิ่งตอนที่ทั้งสองใช้เวลาอยู่ที่บ้านด้วยกันมันเป็นโมเมนต์ที่เรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง แถมเธอคนนี้ก็ยังมีกัลยาณมิตรดีๆอย่างแม่โยและแม่อีทที่มักจะไปมาหาสู่กันเป็นประจำและพออยู่ด้วยกันก็มักจะมีอะไรมาทำเป็นกระแสอยู่เสมอ งานนี้แฟนๆจึงตั้งฉายาพวกเธอว่าก้อยนัตตี้ดรีมไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุด cover ก้มเก็บของตามลิซ่าก็น่ารักกันไม่หยอกเป็นรุ่นใหญ่แต่หัวใจยังสาวอยู่ไม่เกินจริง
When I'm with you.
นับได้ว่าทำถึงทำจึ้งเกิน จนตอนนี้พวกเธอทั้งสามออกงานกันไม่หยุดเลย พอแต่งองค์ทรงเครื่องกันแล้วก็สวยกินกันไม่ลงทำเอาแฟนๆพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าฉันแก่เมื่อไหร่ฉันจะใช้ชีวิตให้มีความสุขเหมือนแม่ดวงดาวและเพื่อนๆนี่แหละค่ะ